จัดเต็มอิ่มทุกวันที่เร้าใจกว่าเดิม
ความปลอดภัยดีเยี่ยม หล่อมากเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ตามมาเลยค่ะ
ถ้าอยากรู้ตามมาเลยครับ สวัสดีครับ นนท์ครับ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ วันนี้เราสองคนจะมา Welcome 2022
แวะชมรถใหม่ต้อนรับปีใหม่ แบบมั่นใจที่ Toyota Buzz สาขาพระราม 2 ครับ
ปีใหม่นี้คุณลูกค้ากำลังมองหาของขวัญให้กับคนที่คุณรักอยู่หรือเปล่าคะ
วันนี้เรามีของขวัญชิ้นใหญ่มาแนะนำคุณลูกค้า รับรองว่าถูกใจแน่นอน ทั้งผู้ให้และผู้รับถ้าอยากรู้ตามมาเลยครับ
ถ้าอยากรู้ตามมาเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรถ 4 รุ่น 4 สไตล์กันเลยครับสำหรับผู้ที่รักการเดินทางเอาใจสายครอบครัว Toyota Corolla Cross ให้ชีวิตเดินทางอย่างโดดเด่นกับดีไซน์เหนือระดับ การเดินทางครั้งใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม ใหม่กับตัว GR Sport
อยากขับสนุกความปลอดภัยดีเยี่ยม กับคันนี้เลย Toyota CHR ดีไซน์ภายนอกจัดจ้านเกินใคร ระบบความปลอดภัยที่ทำให้คุณใช้ได้ทุกสถานการณ์
ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ เสน่ห์ความสปอร์ตที่คุณตามหา Toyota Camry ดีไซน์ที่สมบูรณ์แบบตอบโจทย์ทุกการใช้งาน มาพร้อมพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง เข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์
แล้วถ้าหนูอยากจะซิ่งล่ะคะ
ต้องนี่เลย กระบะสายซิ่ง สายทำกิน Revo Z Edition เอาใจสายซิ่งกับหน้าหล่อแต่งซิ่ง กระบะตัวจริงที่ใครก็มอง หล่อไหมครับ
หล่อมากเลยค่ะ รถนะคะ
คิดถึงรถ คิดถึง Toyota Buzz จัดเต็มอิ่มทุกวัน และสามารถแวะมาทดลองขับได้ทุกรุ่น ทุกสไตล์ที่ Toyota Buzz ทุกสาขารถพร้อมเชิญลองขับนะครับ
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ซื้อขายรถกด 1268
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นโดนจาก Toyota Buzz อ๋อ เรามี TikTok ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
Toyota Buzz
Toyota Buzz ที่ที่สะดวกสบายสำหรับคุณ
ที่ที่สะดวกสบายสำหรับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็โตโยต้าก็แบบว่าเชื่อใจอยู่แล้วว่าขับปลอดภัยด้วยแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆแล้ว
แล้วได้ข่าวว่าออกเป็นคันสุดท้ายของปีด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ
<chuckles> ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่อะครับขอบคุณมาก
ค่ะค่ะค่ะ
คือศูนย์ค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็ห้องรับรองก็ไม่อึดอัดลูกค้าจะมีพื้นที่ส่วนตัวแล้วพนักงานทุกท่านก็เต็มใจที่จะให้บริการเราอะค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ